TOYOTA INNOVA Crysta เครื่องยนต์ สองจุดแปด วี ตัวท็อปปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เบาะปรับไฟฟ้า และเบาะหนังจากโรงงาน พร้อมคอนโซลที่ตกแต่งด้วยลายไม้หรูหรา หน้าจอทัชสกรีนใหญ่ๆ รองรับ Apple CarPlay พร้อมแผงแอร์ดิจิตอลปรับควบคุมอุณหภูมิได้ง่ายดาย มีไฟ Ambient Light ให้เรียบร้อยแล้ว ปุ่ม Push Start แบบ Engine Start Stop พวงมาลัย Multi Function พร้อมกับ Paddle Shift
ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าโครเมียม แผ่นกันความร้อนสวยๆ เดิมๆ น็อตฝากระโปรงเดิมจากโรงงานไม่มีขยับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เม็ดอาร์คสวยเดิมจากโรงงาน มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ห้องผู้โดยสารแถวสองแยกเบาะนั่งสบาย พร้อมกับที่วางแก้วน้ำ แอร์ห้องผู้โดยสารด้านหลังแยกซ้ายขวา ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้านหลังพับเบาะเก็บของได้มากมาย น็อตฝากระโปรงเดิมๆ มาพร้อมคู่มือการใช้งานแบบครบถ้วน
รถสวยๆ แบบนี้มาพร้อมรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น กิโล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ครอบคลุมให้ทั่วประเทศเลยค่ะ